ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีกันลัคนาราศีกัน เมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีนะคะอาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะ ในจุดที่ดีอีกหนึ่งจุดนะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะอยู่ภพที่7นะคะของคนลัคนาราศีกันเรียกว่าเป็นราศีนระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้นระอุดมเกณฑ์หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าโชค2ชั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์ ได้ทั้งภพเรือนที่ดี
ค่ะ
มาตรฐานเป็นเกษตรได้ทั้งอุดมเกณฑ์นะคะได้รับความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากคนใกล้ชิดญาติพี่น้องคู่ครองคู่หุ้นส่วนผู้ร่วมงานท่านที่นะคะ อยากสร้างความมั่นคงในชีวิต
ค่ะ
อยากซื้อบ้านใหม่ออกรถใหม่ปลูกบ้านใหม่ในช่วงนี้ดีนะคะเนื่องจากพันธุนะคะไปเป็นเกษตรที่ภพปัตตนิ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยมีคนมาสู่ขอนะคะแล้วก็ได้บ้านนะคะได้รถ
ค่ะ ได้บ้าน ได้รถ ค่ะ
นะคะได้ที่ดินได้สำนักงานเปิดร้านใหม่สร้างบ้านใหม่ช่วงนี้
ได้สำนักงาน ค่ะ ดี
ดีนะคะเพียงแต่รอให้ดาวพระพุธนะคะโคจรไปเป็นสุภะ นะคะ
ค่ะ
ที่ภพ ที่ราศีพฤษภวันที่7มิถุนายนนะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นถึงแม้ว่าพุธเป็น9ก็จริงแต่ว่าดีกว่าพุธมรณะนะคะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ก็ดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยแม้นดาวองค์ไหนนะคะให้โทษแต่ดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณท่านก็สามารถผ่านพ้นไปได้ก็เรียกว่า
ค่ะ
80% นะคะดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยก็
80%
ดีนะคะในดวงชะตาของชาวราศีกันลัคนาราศีกันเนี่ยพฤหัสมาเป็นปัตตนิ
ปัตตนิ
ก็ จะได้รับการสนับสนุนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มาให้การสนับสนุนส่งเสริม ได้เรียกว่า พบคู่
พบคู่ค่ะเจอเนื้อคู่
เจ อเนื้อคู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
มีความรู้
แล้วก็ มีความรู้มีความสามารถเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนะคะแล้วก็ครูอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาเล็งลัคนาเกิดหรือมาทับมาคุ้มโทษคุ้มภัยเนี่ยเขาแต่งไว้ว่าเจ็ดพระเคราะห์จรมาหมายฆ่าฟันหากองค์ครูป้องกันมันขวัญหนีเพราะองค์ครูศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธีพวงไพรียกมาระอาใจ
ใช่ค่ะ
หากองค์ครูท่านขุนฉุนพิโรธประกาศโทษลงทันพรันถักใส แม้นองค์อินศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรก็ไม่อาจจะช่วยต้องมวยมอนเพราะฉะนั้นพระฤหัสบดีคุ้มโทษคุ้มภัยท่านก็ชนะไปแล้วขาดลอย 80% อาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
แม้ดาวพุธจะ เป็นมรณะ
ค่ะ
แต่ท่านก็ยังมีก็เรียกว่ามีตัวช่วย
มีตัวช่วย
มีคนสนับสนุน
ใช่ค่ะ
ให้ท่านสามารถผ่านพ้นจุดวิกฤตไปได้
แน่นอน
แม้นป่วยก็เจอหมอเจอยาที่รักษาถูกโรค
ใช่ค่ะ
รักษาหายรักษาได้ดี
ดี
นะคะ ไม่แบบรักษาแบบอนาถา
ใช่ค่ะ
พฤหัสเป็นเกษตรเนี่ยเป็นอุด
เกษตร อุดมเกณฑ์นะคะ
มเกณฑ์ได้เกณฑ์ที่ดีก็เจอหมอเจอแพทย์เจอยาดีเจอคนดี
ใช่ค่ะ เจอคนดี
แวด ล้อมไปด้วยหมู่คนดี
ๆใช่ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอาจารย์และดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ยังเล็งสำหรับชาวราศีพฤษภเล็ง ดาวพระอาทิตย์
ราศีกันย์นะคะ
ราศีกันเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะฉะนั้นเนี่ย เป็นดาวคู่มิตร
ค่ะ
นะคะช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะในเรื่อง
ค่ะ
ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านนะคะท่านที่ต้องการกู้
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารนะคะท่านที่มีดาวอาทิตย์กุมลักษณ์ที่ลัคนาราศีกันนะคะประสบความสำเร็จผ่านอย่างแน่นอนนะคะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่มี เรียกว่ามาตรฐานโดดเด่นนะคะเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คือได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะคะพฤหัสบดีพีวทัพระวิวันสิทธิโชคมหันตมหิตติภูชาก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีลับๆด้วยอาจารย์เนื่องจากดาวพระอาทิตย์
ค่ะ ลับๆมาจากเจ้าเรือนวินาศนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนได้สิ่งที่ดีแน่นอนเลย
ได้สิ่งที่ดีแน่นอนเลย
นะคะแล้วก็ แอบไว้ไม่ต้องบอกใครนะคะ
ใช่ค่ะ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือท่านก็นิ่งๆเฉยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้ารูปเข้ารอย
เข้ารูปเข้ารอย
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะเราไปตอนที่ดาวที่น่าสนใจอีกองค์นะคะซึ่งเป็นดาวคนละขั้ว
ค่ะ ค่ะ
กับดาวพฤหัสบดีคือดาวพระเสาร์นะคะดาวพระเสาร์เป็นดาวสนิเทพเป็นเทพแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยเป็นดาวนิ่งๆขรึมๆ
ค่ะ
นะคะโคจรระยะเวลา
ค่ะ หนึ่งราศีใช้เวลา2 ปีครึ่งค่ะ
นะคะ30 ปี
ค่ะ
รอบจักรราศี
ใช่ค่ะ12 ปี30 12 ราศี30 ปีนะคะ
30 ปีนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ตอนนี้ดาวพระเสาร์นะคะซึ่งท่าน มีเจ้าบ้านเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนอยู่ที่ราศีมังกรและก็ราศีกุม
เจ้าบ้าน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นภพปุตตะนะคะปุตตะและก็ภพอริตอนนี้โคจรมาเป็นปุตตะจะเกิดอะไรขึ้นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ปุตตะเป็นเกษตรนะคะแต่เป็นดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเนิ่นช้าเนิ่นนาน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เสาร์เป็น5แก่ลัคนานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทของวันเกิดนะคะเสาร์นี่เป็นเรื่องในความคิดคิดช้าคิดเยอะคิดมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เครียดวิตกกังวลนะคะในเรื่องปุตตะนะคะในเรื่องการลงทุนใหม่ๆเกี่ยวกับบุตรบริวารการจะทำอะไรใหม่ๆคิดเยอะคิดมากอาจจะช้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ในจุดที่ดีมาตรฐานเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรที่เป็นเกี่ยวกับทำอสังหาริมทรัพย์ที่ดินของเก่าของแก่ของโบราณตรงนี้ดีบางท่านเนี่ยนะคะช่วงนี้นะคะมีบริวารเก่าๆกลับเข้ามาทำงานกับท่านนะคะเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะเนื่องจากมาตรฐานเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะบางท่านเนี่ย คิดอยากจะลงทุนนะคะ ทำอะไรในช่วงนี้นะคะให้ไตร่ตรองให้ดีนะคะแต่อย่าคิดนานเกินไปเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเรียกว่าคิดช้าคิดนานเราพลาดโอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้นะคะช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังจะมีปัญหากับบุตรบริวารของท่านด้วยนะคะปัญหาที่เจอนะคะเป็นปัญหาเก่าๆเป็นปัญหาเรื้อรังสะสมกันมานานนะคะอาจจะขุ่นข้องหมองใจกันได้ด้วยนะคะช่วงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านที่จะวางแผนมีบุตรนะคะอาจจะยากหน่อยช้าหน่อยนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ภพปุตตะนะคะไปจนถึงวันที่1มีนาคม
ค่ะ
2566 นะคะ
ค่ะ
บุคคลที่ไม่ได้เกิดวันเสาร์นะคะก็จะเจอ เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
50%
ค่ะ
นะแต่ด้วยความหมายดาวเนี่ย พระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวแห่งความเครียด
ค่ะ
ก็อาจจะคิดจะทำอะไรดีในช่วงนี้
ค่ะ
นะคิดไม่ออกนะคะแต่คนเกิดวันเสาร์เนี่ยยิ่งเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็จะได้รับผลตรงนี้เนี่ย
มาก
มากกว่านะคะถึง
ค่ะ
100% นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะพระเสาร์ในภพที่5เนี่ยก็เป็นก็เรียกว่าพินทุบาทนะคะคือจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดหมองระวิภูมิะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้านะคะคือพระเสาร์สถิตภพที่5ภพปุตตะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกี่ยวกับอาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องลูก
ค่ะบุตร
เกี่ยวกับเรื่องเริ่มงานกิจการใหม่ๆเนี่ย
กิจการใหม่ๆคิดมาก นะคะ
ก็ให้ใช้วิจารณญาณ
ให้ใช้วิจารณญาณถ้าท่านลงทุนไปเกี่ยวกับให้ถูกโฉลกกับดวงดาว
ให้ดี ค่ะ
ของเก่าๆเอามารีโนเวททำใหม่
ดีมาก
ดีทำเกี่ยวกับการเกษตรที่ดินนะคะ
ค่ะ
ขายต้นไม้นะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะการรีโนเวทการทำอะไรของดำๆของเก่าๆตรงนี้จุดดีนะคะ
อสังหาริมทรัพย์ ค่ะ ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็สมควรจะทำเกี่ยวกับ อิฐ
อิฐหินค่ะ
หินปูน ทราย
ค่ะ
พวกของเก่าๆเกี่ยวกับ
ซ่อ มแซม
ซ่อมแซม
นะคะค่ะ
เรียกว่าของเก่าๆเขาเรียกว่าอนุรักษ์
อนุรักษ์นิยมใช่ค่ะ
พัฒนา จะดีขึ้น
จะดีนะคะ
นะคะรีโนเวทเนี่ยพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ของมือสองต่างๆนะคะดีนะคะ
ของเก่าๆแก่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มีบางคนถามอาจารย์ว่า
ค่ะ
ขายโลงได้ไหม
อ๋ออันนี้เป็นจุดที่ดีนะคะอาจจะทำขึ้นมาใหม่นะคะสั่งทำนะคะ
นะคะอันนั้นดีเลยของเก่าๆแก่ๆป่าช้ารกชัดเนี่ยตรงเนี้ยผูกกับดาวเสาร์เลย
ดีเลยนะคะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ คืออันนี้ใช่เลยนะคะก็สามารถทำได้นะคะอาจารย์ตะวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะอันนี้คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพปุตตะนะคะเป็นเกษตรคือทำได้แน่นอนแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับของเก่าๆแก่ๆเนี่ยท่านก็ทำไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แน่นอน
แน่นอน
ชัวร์
ชัวร์แน่นอนนะคะค่ะ
โอเคนะคะ นี่คือพระเสาร์นะคะเราไปตอนที่ดาวพระมฤตยูมฤตยูทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูเป็นดาวอากาศธาตุนะคะ ก็เป็นดาวแห่งพูดผีปีศาจวิญญาณเทพารักษ์นางไม้ตอนนี้ดาวพระมฤตยูนะคะซึ่งสถิตอยู่ที่ราศีเมษภพมรณะมาจากภพอริอริมรณะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ที่ผ่านมาหลายๆปีนะคะคนลัคนาราศีกันเนี่ยก็เจอภาวะที่เรียกว่าในเรื่องสุขภาพนะคะอาจจะเกิดขึ้นในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่สบายเจ็บป่วยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่ก็หายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะบางท่านหมดหนี้หมดสินนะคะแต่ก็ต้องระวังเนื่องจากมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งภัยอาเพศบางครั้งเนี่ยเกิดหนี้สินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะแต่ต่อไปนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเนื่องจากมฤตยูเนี่ยจะยกออกจากภพมรณะนะคะไปที่ภพสุภะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอริต่างๆนะคะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็เบาบางลงนะคะ
ค่ะ
ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565
ค่ะ
นะคะที่ ดวงชะตาชีวิตของท่านนะคะในเรื่องสุขภาพของท่านจะดีขึ้นถึงแม้พระราหูอยู่นะคะแต่พระราหูเนี่ยโคจรเร็วกว่าพระมฤตยูนะคะย้อนจาก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งราศีใช้เวลาแค่1ปีครึ่งนะคะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
หลังวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 มฤตยูยกออกนะคะ
ค่ะ
เป็นจุดที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องทั้งหนี้สิน
ค่ะ
สุขภาพนะคะ
ค่ะ
ภพสุภะเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องครรลองชีวิตวิถีชีวิต
เรียกว่าเรียกว่า เรียกว่าจุดเปลี่ยน
เป็นจุดเปลี่ยน
เกิดจุดเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เออ นะคะ
ค่ะในเรื่องชีวิตการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของท่านเนี่ยจะไปเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะคะหลังวันที่
ค่ะ
7 กรกฎาคม 2565 ส่วนเรื่องหนี้สินสุขภาพ ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ค่อยๆผ่อนคลายดีขึ้นค่ะอาจารย์นะคะ
นะคะ เรียกว่าทุเลาเบาบาง
ทุเลาเบาบาง
วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
โดยไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ
โดยไม่คาด นะคะ
ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะคะสรุปว่า
ค่ะ
ดาวพระมฤตยูเนี่ยก็จะให้คุณ
ให้คุณเพียงแต่ในจังหวะนี้เนี่ย
นะคะ
พุธร่วมมฤตยูราหูร่วมมฤตยู
ค่ะ
ในภพมรณะนี่มีดาวหลายองค์
ค่ะ
ระมัดระวังในเรื่องการเดินทางสุขภาพของท่าน
5 องค์ค่ะอาจารย์
5องค์เลยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะคะที่ตอนขานดาวบอกว่า4องค์จริงๆแล้ว5องค์
ค่ะ 5องค์ค่ะ
ตกดาวพระราหูไป1องค์
ใช่ค่ะ
ก็เพิ่มให้ตอนนี้แล้วกัน
เพิ่มให้นะคะ
นะคะ ค่ะ อาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลา
ค่ะ
รวดเร็วมากวันนี้นะคะ
รวดเร็วนะคะ
อาจารย์มีอะไรฝากหน่อยนะ
ค่ะก็ชาวราศีกันย์นะคะจะดีขึ้นอย่างแน่นอนด้วยดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรปีนี้ขอให้ท่านมุ่งมั่นนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ดีแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะ พวกเราทั้งสอง อาจารย์ดาวันงามศรีโรจนกุลดิฉัน ดร.วรรธิดาสงขาวก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสารภูมิ และเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอกราบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเฮงเฮงมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะตะเลิงศกใหม่แล้วขอให้รวยรวยเฮงเฮง มีแต่สิ่งดีพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ